ได้พี่น้องป้องปาย สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาซิมมันข้าวปุ้นเจ๊สุภัตรา เพิ่นเปิดร้านใหม่พะนะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
เอาเอ็ดลูกเอ็ด
ลูกไผ่หลานนาง พากันมาซิมยั่วๆ นำกัน
ครับ ครับ ครับผม
โอ้ย ฝา
ฝาเอาไปรีบซะเกินมา
เบิ่งดูพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้นพะนะ อันน้ำยาหยังก่อน น้ำยาปลาทูใส่ไก่
มีแต่ปลาทู
ปลาทูใส่ไก่ บุฟเฟ่ต์ผักพะนะ บุฟเฟ่ต์ผัก อันนั้นมันตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเจ๊ผู้สุภัตรา ปลาแดกแซ่บ ปลาร้านัว ปลาแดกโหน่ง ผู้ใดอยากเชิญพี่เชิญน้องมาซิมเด้อค่ะเด้อ อยู่หน้าวัดอันชัยประสิทธิ์นี่แหละจ้า ไผอยากก็เชิญพี่เชิญน้องมาค่ะ อันต้มหยังน่ะหนู ฟดลวงๆ นี่นั่น มันจะปุ่ม ผ่อนไฟดอ ผ่อนไฟแน่ แม่ค้าแม่ขาย ช่วงนี้ช่วงโควิดบ่ได้ไปไสมาไส อยู่บ้านอยู่ซองกับหารายได้พิเศษพะนะ หารายได้พิเศษ มาเด้อ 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 ข้าวปุ้นข้าวปาด ตำบักหุ่งบักหอย นวดนัวยั่วๆ พี่น้องป้องปาย
เว้าดีเนาะยาย เป็นหมอลำอยู่
เดี๋ยวนี้แม่สุภาพก็สิซิมจักหน่อย สาเกินพะนะ เอา ผ่อนบ่ได้ก็แปลว่าผ่อนบ่ได้ตั๊ว เดี๋ยวแม่สุภาพซิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากสั่งทางหยังก็ทางเฟซติ ทางเฟซก็ฟังมาเลยค่ะเด้อ ใครอยากสั่งทางเฟซ สะระนงสะระแหน่อยู่ไส
ใส่นี่เด้อ ไปตู้ก็อยู่นั่น
อ๋อ สะระแหน่พะนะพี่น้อง มันต้องใส่จานต่างหาก โอ้ย กินบ่เป็นหรอก มันต้องใส่จานต่างหาก ผู้ใดอยากก็สั่งทางเฟซก็ได้เด้อค่ะเด้อ เจ๊สุภัตรา มีเฟซ มีเฟิร์ส ไผมีเฟซก็สั่งเอาค่ะพี่น้อง
มันบูมไหม
สั่งเอานี่ บุฟเฟ่ต์ผักพะนะ บุฟเฟ่ต์ผัก ล้วนๆ ล้วนๆ มีผักนางตู มีผักซี่ลาว ผักอีหยังแน่ กินกับข้าวปุ้น โอ้ย อย่าเอาไปหลายเด้ กินบ่หมด ซ้อนค่ะ ซ้อน ซ้อนอยู่ไสล่ะซ้อน
ในกระบอก
ซ้อนอยู่กระบอก ซ้อนอยู่กระบอกนะ อันนี้เขาเอิ้นว่าบุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ข้าวปุ้น เอาไปวางไว้หั่น กระโบกกระเบก ผู้ใดอยากก็มาเด้อจ้า อร่อย อร่อยเด้อจ้า โอ้โอ้ โอ้ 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 เดี๋ยว แม่สุภาพซิมมันก่อนเด้อ เปิดปฐมฤกษ์ เอา มาเด้อพี่น้องป้องปาย มาซิมข้าวปุ้นแล้วก็ตำบักหุ่ง
บอกแม่น้อยมาซื้อข้าวปุ้นนะแม่
ข้าวปุ้นน้ำยา น้ำยาปลาทูไก่ จังได๋จังสิเหลือพี่น้องมาหลายแท้นี่ <laughs> หลายโพดโพบักโม่บักแตง ซิมเบิ่งสาเกินมันอร่อยบ่
เนี่ยมาซิมตำบักหุ่งเนี่ย
คันแม่สุภาพว่าผ่านก็ผ่านนะจ้า โอ้ย ก็ให้แต่กูไปซิมนะ
โคกแรกเนาะ
โคกแรกแหกหมานติ แซ่บๆ ยั่วๆ เอา ลืมข้าวไป เอา ซิมเบิ่งพี่น้อง โอเคแล้วล่ะ โอเคอยู่ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแล้ว อร่อยจ้า มาเด้อพี่น้องบัดนี้ สิกินแล้วเด้บัดนี้ สิซิมแล้วเด้บัดนี้ มาเด้อค่ะพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้า มื้อแรกแหกหมานค่ะ
แล้วอีกจึงอยู่อย่างนี้
ขอบคุณ ขอบคุณละ 50 บาทเนาะ ประเดิม
ถ้วยน้อยอยู่ในนี่ตัวน้อง
50 บาท 50 บาท เอาให้แม่ค้าเราไปเพ่น
พวกเดียวกันแม่นบ่
ต้องประเดิมก่อน อันเดียวกัน แม่จ่ายให้แล้ว
แม่ค้าเราจ่ายให้แม่แล้ว
เออ จ่ายให้แล้ว จ่ายให้แล้ว พวกละ 50 บาท ไปเพ่น ไปเพ่น
ไปเพ่น
ให้เจ๊สุภัตตาขายดิบขายดีเด้อ ที่เฮ็ดเพชรบ้านแพงก็ได้ ค้าขาย แฟนคลับ FC หลั่งไหลเข้ามา มาซิม มากิน มาอยาก จัดไป จัดไป
ใส่กับเที่ยวนั่นของไผอ่ะ
หลานเพิ่นนะ
นี่ โอ้ย ของอีนางอัน อันตู้แม่นหมอที่อันแม่น้อยที่เจ้าข้าขี่รถแบบนี้บอก
แม่นอีนึง
อันนี้
ก็แม่น
ผู้หญิงผู้หนึ่งว่าซั่น
อันนี้ก็แม่น อันนั้นก็แม่น
ข้าขี่รถก่อนเนี่ยแม่น้อย
อย่าจับของย่านะ เดี๋ยวตกนะ
ผู้หญิง
น้องๆให้กินยัง
ของเล่าละ
ข้าวปุ้น
นี่นั่งละ
เบิ่ง
กินไหม
เฮ้ยคุณยา ยาทา
ให้ลูกกินข้าวปุ้นบ่
กินบ่ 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 กินบ่
กินกินกินเดี๋ยวย่าจ่ายให้กินเลย
เนี่ยจะกินบ่
อย่าจับลูก อย่าจับ อย่าจับ
นี่กินบ่
พ่ออยากบอกพ่อที่รถก็ติดพี่เลย เนี่ย
กินตายมันก็อยู่เรียง
เดี๋ยวมาจับเด้อ
แซ่บอยู่น้ำยาข้าวปุ้นก็อร่อยอยู่
บ่จับ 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 บ่จับ
อืม
ไปย่างตรงย่างนะ
จากนี้เร็ว
ฉันจะมาคุยว่ามันมีการคุยเปิดไม่ด้วยเอามาลองเบิ่งดู
เนี่ยค่ะ อันนี้อาบน้ำอยู่ตลาด ไปตลาด
ว่านี่อีหยังอยู่หรอก
มีเวลาอาบบ่ล่ะ
เตรียมของแล้วยังว่ากัน
บ่มีเหตุผลคนละเที่ยงเหมือนเลยค่ะ
เที่ยงหยังมันเที่ยงละดิ เที่ยงถึงเอาหาโมงเนี่ย
ร้อยหนึ่ง
เที่ยงอยู่
ร้อยหนึ่งก็ได้บ่หลายเนาะ
เป็นกับว่า
เขาขายอันนี้ก็ได้ โอ้ย เนี่ยก็ได้ถั่วห้อย
อยู่ไสล่ะ
มันห่อน้อย แค่น้อย
หลานก็เลย
แม่น
แม่นบ่
อาบน้ำนี่ก็ได้ อาบน้ำนี่แล้ว
เอาขึ้นว่าสิบ่อาบน้ำ
เอา
เนี่ยเราก็ออกกำลัง
เออ เดี๋ยวไปอาบไหม บัดนี้ไปห่มผ้าแพรแม่นฮ้อน บ่เปิดแอร์ บัดนี้เปิดพัดลม บ่ทันพอเข้ากับหนาว
บ่ได้อยากพริกก็อยากเผ็ดก็กินเอาพริกใส่ บ่ได้กินเผ็ดก็เอาพริกป่นใส่เล็กน้อยก็โอเคเลยล่ะ
นิ้วกินหยังนิ้ว กินปุ้นปะ กินครับ กินครับก่อน
ครับก่อน ครับ ไหนบอกครับ
กินนำกันเด้อพี่น้อง
โอ้ย สูง
ข้าวนึ่งไป
นิ้ว
ฮะ
นิ้ว
แล้ว
กินกับข้าว กินกับข้าวเนาะ
เขา
โอ้ย สามคิวมันหลาย กินมาเบิด ไม่หลาย กินไข่ กินไข่หลายกว่า กินกับข้าวเลย
สองติวพอดีบ่
บ่แล้วแต่ผู้มัก สำหรับแม่ แม่สองติว สามติวมันหลาย
นี่บอกใส่หยังนี่ มันใส่น้ำปลาบ่
มาเด้อ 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 เอาข้าวมาแม่ เอาข้าวมาแม่ อันนางเอ้ย
อ่ะ ไป
ข้าวมาแม่ แม่จะกินกับข้าว
เอาไอ้กล่องนึงเลยนี่
เอาเข้าไปกิน
ยาย เอาของไอ้กล่องนึงเลย
บ่มีหมูมันก็บ่แซ่บได้กินผู้เดียว
อ่ะ แล้วนั่งใส่ลูก
นี่เอาตำบักหุ่งมา
นั่นน่ะ นั่งเตียงนั่นก็ได้ลูก มันมาเหยียดเด้
มันปวดเข่าเนี่ย
นี่มากินนี่ มากินนี่
เอาข้าวมาตู พอกินข้าวปุ้นเขาก็แล้ว โอ้ย มันต้องกินตำบักหุ่ง โอ้ แต่ต้มบักหอยมันขึ้นก็สุดยอดแล้วเนาะ แซ่บ กินแล้วแลงนี่
น้ำเปล่า
เอาเขอมา
ในข้างหลังเนี่ย
ฮะ
อู้ จะแซ่บใช่ปะ ตักมา ครับ ไป ดูดีๆ มันสิเหี่ย
เอาน้ำใส่จักหน่อย น้ำปลา
เสร็จแล้ว
ปลา กินข้าวกับข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง กินข้าวกับข้าวปุ้น
ตัวนี้จะได้ยังไง
แม่ไปล้างท้องก่อนนี่
เอาหาแนวปิดโคกปิด
หามาปลูกไว้ เป็นลูกค้าพี่พี่มาเด้
อาบน้ำนะ
คือมีนั่ง มีซ้อไปเลยแล้ว เออ สั่นจัดใส่ชุดให้บักแพรไม่ให้พอมันเนี่ยชุดหนึ่งขอบคุณ
เอากินกัน มันสิไข่
ฮะ อันบ่ว่าอันนั้นแม่แยกน้ำเนี่ย แม่น่าจะกินยามไหน
พี่โค
เมียบ่สนใจ ฮะ
พี่โคกินมาแล้ว
เจ๊ โอ้ยจะไป
แต่งไปให้เราโลด เดี๋ยวเราอยากยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมาละ
มันสูงด้วย
แต่รถชุดหนึ่งจ่ายเงินอยู่ ประเดิม
ไปเด้อแม่กัน
มาจับบ่เด้อผัก
กินได้ เลย อย่างนี้ค่ะ จากใจเลยค่ะ
จับเลย จับ บักหลาจับเลย บักหลาบ่ต้องไปจับโต๊ะ มันบ่แดดติ
จับใส่ปาก
เอามาจับบ่ผัก
ปากไม่ที่ไหน
ค่ะ
ใส่ทำลายร่างกายใช่
โอ้ อร่อย อร่อยจังเลย โทรหายายนุช เราสิกินตำข้าวโพดอีก
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คุณแม่สุภาพกินข้าวปุ้น คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนพะนะ